ถามปุ๊บตอบปั๊บเรื่องปุ๋ยตอบไววันนี้เสนอคำถามที่ว่าถ้าเราจะไปซื้อปุ๋ยเองที่สาขาต้องทำยังไงอันที่หนึ่งคือเราต้องมีรหัสสมาชิกครับเพราะสาขาของ Join&Coin ไม่ใช่ร้านขายปุ๋ยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ support ให้กับบุคคลทั่วไปเขาเปิดเพื่อดูแลเพื่อนสมาชิกคนที่มีรหัสสมาชิกเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่มีรหัสสมาชิกนะฮะก็ติดต่อผมเพื่อสมัครสมาชิกก่อนก่อนที่เราจะไปที่สาขาแล้วเราก็จะนำเลขรหัสของเราเนี่ยเอาไปใช้เพื่อซื้อสินค้าแต่ถ้าเกิดเราไปเลยเนี่ยเราต้องซื้อในราคาทั่วไปนะฮะไม่ใช่ราคาสมาชิกซึ่งมันจะมีความต่างอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนี่คือส่วนลดของรหัสสมาชิกอย่างที่สองครับถ้าเกิดไปเองที่สาขาเราจะต้องเอาคนขนปุ๋ยไปด้วยนะครับพนักงานไม่ได้มีหน้าที่ขนปุ๋ยให้เรานะเขาจะมีหน้าที่คือเปิดโกดังแล้วทีนี้เพื่อนๆยกกี่กระสอบล่ะเพื่อนๆยกเองเลยครับยกขึ้นรถเองต้องทำเองนะฮะแล้วพนักงานเขาจะติ๊กว่าเราเอาไปกี่กระสอบคิดคำนวณเป็นราคาแล้วก็ให้เราจ่ายเงินครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปที่สาขาเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกหรือยังถ้ายังไม่มีทักมาหาผมเพื่อสมัครสมาชิกก่อนครับนอกจากนี้นะครับก่อนที่จะเดินทางไปที่สาขานั้นๆนะฮะเพื่อนๆจะต้องติดต่อโทรหาเขาก่อนนะครับว่าสินค้าตัวนั้นมีหรือเปล่าไม่ใช่ว่าไปปุ๊บอ้าวสินค้าหมดอันนี้เราก็ไปแบบเสียเที่ยวเพราะฉะนั้นต้องติดต่อเขาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าทุกสาขาจะมีสินค้าที่เราต้องการเสมอเพราะฉะนั้นต้องติดต่อเขาก่อนครับที่ผมตอบไปมันคือการตอบคำถามแบบคร่าวๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือเข้ามาในไลน์แอดเข้ามาใน YouTube ของผมหรือจะเข้ามาในเว็บไซต์ BurinOnline.org ผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ